สวัสดีครับ ตอนนี้เรื่องของไทยกับกัมพูชาคงเบาไปแล้ว คงไม่ได้ยินข่าวว่ากัมพูชาขนยุทโธปกรณ์มาประชิดชายแดน จะรบจะจบให้ได้ มันหมดแล้ว ตอนนี้ทั้งไทยและก็กัมพูชา รอการเลือกตั้งของไทย ว่าผลจะออกมาอย่างไร มีผลกับการเจรจาอยู่แล้ว ซึ่งมีหลายเรื่องต้องคุยกัน เราต้องรอดูต่อไป ส่วนที่ต้องลุ้นมากกว่าก็คืออิหร่าน การประท้วงในอิหร่านยังตึงเครียด ปัญหาเริ่มต้นมาจากเศรษฐกิจ ซึ่งรัฐบาลอิหร่านก็รู้ แต่พยายามโยนความผิดให้กับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกา ว่าเป็นคนยุยงผู้ประท้วง บรรดากองเชียร์ฝ่ายต่อต้านอเมริกาก็รับลูก พยายามสื่อสารว่าสหรัฐไม่กล้าโจมตีอิหร่าน เพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐเตือนอิหร่านว่าห้ามโจมตีพลเรือน แต่ว่าอิหร่านปราบไปแล้วอย่างน้อย หกพัน ความคิดของกองเชียร์ไม่ได้สนใจอะไร ไปยกย่องอิหร่านว่าเก่ง ไม่ฟังสหรัฐ ไม่ได้สนใจชาวบ้านที่โดนปราบ แอดมินเคยพูดไว้ว่า ถ้าคุณเป็นลูกหลาน หรือว่าเป็นผู้มีอำนาจ แล้วชอบอำนาจนิยมเชียร์เผด็จการ มันไม่ได้ผิดอะไร เพราะคุณได้ประโยชน์จากตรงนี้ แต่ถ้าคุณเป็นชาวบ้าน หาเช้ากินค่ำ เป็นพนักงานลูกจ้าง ล้างมือ ถือพระ หน้าดำ ตำข้าว สาวไม้ ขายของ ลองคิดดูใหม่นะครับ ไม่ใช่เขาพาเชียร์ก็เชียร์ตามเขา ลองกลับมามองในมุมของชาวบ้าน ที่ตัวเองเป็น รวมถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ที่เป็นชาวบ้าน แล้วไม่มีสิทธิ์พูด ไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง ไม่ได้รับการดูแลจะเป็นอย่างไร อย่างกรณีรัสเซียบุกรุกยูเครน เขาพาเชียร์รัสเซียก็เชียร์ตามเขา ด่ายูเครนว่าเป็นตัวตลกชักศึกเข้าบ้าน ให้ยอมยอมรัสเซียไปซะ เข้าข้างเผด็จการแบบไม่มีเหตุผล เหมือนกรรมตามทัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คนไทยคิดได้ อาจจะดลใจให้เรื่องเขมรลุกล้ำไทยมันแดงขึ้นมา ให้คนไทยลองพิจารณาถึงหัวอกของยูเครนบ้าง สุดท้ายเป็นไบโพล่าไปครึ่งประเทศ ไม่กล้าบอกให้ไทยยอมยอมเขมรไปซะ เหมือนกับด่ายูเครน กลับเป็นโหมกระแสให้รบกับเขมร ลืมสิ้นลิ้นจระเข้ สหรัฐระงับการโจมตีอิหร่าน มีข่าวออกมาหลายกระแส บางก็บอกว่าอิสราเอลยังไม่พร้อม ขอเลื่อนทุบอิหร่านออกไปก่อน ล่าสุดอิสราเอลได้รับ เอฟ สามสิบห้า ไอ สาม ลำ รวมทั้งหมดแล้วเป็น สี่สิบแปด ลำ เต็มอัตราศึก เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่กองเชียร์อิหร่านมโนและคิดว่าอิหร่านทำลาย เอฟ สามสิบห้า ไอ ไป ยี่สิบ กว่าลำ มันไม่เป็นความจริง ตอนนี้สิ่งที่น่าจับตามองอีกเรื่องก็คือสหรัฐอเมริกาส่ง เอฟ สิบห้า Eagle สิบแปด ลำมาจากอังกฤษเข้ามาที่ตะวันออกกลาง อันนี้หลายคนยังไม่รู้นะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปวางกำลัง เอฟ สิบห้า Eagle ไว้ที่ฐานทัพอากาศล็อกเกนฮีทของอังกฤษ แน่นอนว่ามันมันหลายคนแปลกใจนะว่ายุโรปก็มีเครื่องบินอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมสหรัฐอเมริกาต้องมาวางเครื่องบินเฉพาะไว้ตรงนั้น อธิบายเพิ่มเติมอีกทีเพื่อความเข้าใจก็คือ f 15 Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นแล้วก็ครองอากาศ แล้วเครื่องบินของยุโรปไม่ว่าจะเป็น Eurofighter Typhoon หรือว่า Dassault Rafale รวมถึง f 16 เนี่ยมันเป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะมันไม่สามารถ บินอยู่ในอวกาศบินอยู่ในอากาศได้นานแล้วก็สามารถที่จะลาดตระเวนแล้วก็ดูแลทั่วถึงทั่วยุโรปได้สหรัฐอเมริกาก็เลยส่ง f 15 Eagle มาประจำการอยู่ที่อังกฤษฐานทัพอากาศล็อกเกนฮีทก็คือทางตะวันออกของอังกฤษนะมาไว้เพื่อสกัดกั้น เครื่องบินของรัสเซียแน่นอนเครื่องบินของรัสเซียกลัวนะกลัว f 15 Eagle เขาไม่ได้กลัวลาฟาวไทฟูน f 16 หรอกส่วนมากนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินขนาดเล็กพวกนี้ f 15 เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่แล้วจะบินอยู่ในอากาศได้นานแล้วก็สามารถที่จะแน่นอนถ้าถ้าบินอยู่ในอากาศได้นานเนี่ยมันทำอะไรได้กว่าได้มากกว่าบินขึ้นไปแป๊บเดียวก็ลงนะ ไม่โอเคเท่าไหร่มันต้องครองอากาศได้นี่คือเครื่องบินครองอากาศหรือว่า superiority นี่คือ f 15 Eagle หน้าที่ของมันเป็นอย่างนั้นเครื่องบินครองอากาศของสหรัฐอเมริกาก็จะมี f 15 Eagle แล้วก็ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะ อันนี้อธิบายให้เข้าใจแล้วก็แบ่งประเภทของเครื่องบินก่อนทำให้ f 15 Eagle สหรัฐอเมริกาไปวางไว้ตรงนั้นเพื่อดูแลยุโรปอีกที แต่ว่าพอที่ตะวันออกกลางมีเรื่องนะสหรัฐอเมริกาเอา f 15 จากอังกฤษมาถามว่าบินมาถึงได้ยังไงใช้เครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศเติมมาเรื่อยเติมมาเรื่อยจนถึง ตะวันออกกลางนะ มันก็มีคน วิเคราะห์หรือว่าคิดว่าโดนแน่อิหร่านโดนแน่ถ้าไอ้มินวิเคราะห์นะว่า f 15 Eagle ที่มาจากอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นที่อังกฤษที่สหรัฐอเมริกาต้องเอาจากอังกฤษมาที่ตะวันออกกลางเพราะว่าที่ตะวันออกกลางมันก็มีเครื่องบินอยู่แล้ว f 15 แน่นอนอิสราเอลร่วมโจมตีแน่นอนถ้าสหรัฐอเมริกาโจมตีอิหร่านนะนะ ต่อให้ไอ้ประเทศอาหรับทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์โอมานคูเวตจอร์แดนอะไรพวกนี้จะไม่ออกตัวว่าจะช่วยสหรัฐอเมริกาแต่ว่าในด้านพฤตินัยแล้วเขาก็ช่วยกันอยู่สหรัฐอเมริกาสามารถใช้ฐานบินแถวนั้นได้หมดแหละครับแต่ว่าก็คงไม่ช่วยออกหน้าออกตาก็คือรักษาฟอร์มไว้ถามว่า f 15 อังกฤษมาจากอังกฤษเนี่ย มันจะใช้ประโยชน์ในอะไรบ้างในการโจมตีอิหร่านแอดมินก็คิดว่า ก็คงเป็นเครื่องบิน คุ้มกันซะมากกว่านะคุ้มกันเครื่องบินลำใหญ่ๆ bomber นะเพราะยังไงก็ต้องใช้ bomber อยู่แล้วถามต่อไปว่า อิหร่านแทบไม่มีเครื่องบินเลย แล้วทำไมต้องใช้เครื่องบินแบบนี้มาคุ้มกันด้วยมันมันมันมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าอิหร่านไม่มีเครื่องบินนะถ้าอิหร่านจะตอบโต้ก็ใช้แค่ขีปนาวุธแล้วทำไมสหรัฐอเมริกาต้องเอาเครื่องบินมาจากอังกฤษด้วยอันนี้มันก็น่าสนใจนะ แต่ว่าแน่นอนว่า f 15 Eagle เนี่ยมันมีสองรุ่นก็คือรุ่นที่นั่งเดียวก็รุ่นสองที่นั่งนะ แอดมินคิดว่ามันก็คงมีประโยชน์ในเรื่องการโจมตีมากกว่า แล้วก็คุ้มกันเครื่องบิน อ่า Super Hornet มากกว่า ในการบินเข้าไปโจมตีอิหร่าน แต่ว่า Super Hornet ของกองทัพเรือที่เป็นประจำการใน เรือบรรทุกเครื่องบินเขามีพร้อมนะทั้งเครื่องบินเตือนภัย เครื่องบิน jammer หรือว่า อี เอส สิบแปด จี เนี่ยแค่บินไปปุ๊บเอระบบป้องกันของอิหร่านก็คงจอมืดจอดำไปหมดแล้วนะถามว่าแล้วทำไมต้องเอา เอฟ สิบห้า Eagle มาจากอังกฤษอันนี้ก็น่าคิดนะ เพราะว่าแน่นอนว่ามีทั้งที่นั่งเดียวอะ ในส่วนสองที่นั่งก็คงไม่มีเท่าไหร่หรอกที่อังกฤษนะเพราะว่าสองที่นั่งเป็นเครื่องบินฝึกบินถ้าเป็นสองที่นั่งที่เอาไว้โจมตีเขาจะเรียกว่า เอฟ สิบห้า E Strike Eagle ซึ่งในตะวันออกกลางมีเยอะมากทั้ง เอฟ สิบห้า เอส เอ ของซาอุดิอาระเบียแล้วก็โอ้โหมันมีเยอะของอิสราเอลก็มีนะก็ไม่จำเป็นต้องเอามาจากอังกฤษอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเราต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไปเพิ่มแล้ว ส่งเครื่องบินมาแล้วแล้วอิหร่านก็ปราบต่อแล้วคือเข้ามันเข้าองค์ประชุมทุกอย่างที่จะทุบได้แต่ว่าเหมือนที่แอดมินอธิบายไว้นะว่ามันเป็นเรื่องภายในของอิหร่านการที่จะโจมตีอิหร่านได้ใช้เรื่องม็อบอย่างเดียวไม่พอไม่สมเหตุสมผลเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในของอิหร่านถ้าจะโจมตีอิหร่านได้ต้องโจมตีเรื่องโครงการนิวเคลียร์ที่อิหร่านละเมิดนะ อันนี้คือเล่าให้ฟังก่อนแต่ว่าน่าสนใจว่าเนี่ยสหรัฐอเมริกามาแล้วอิหร่านจะรอดไหมลองดูนะถ้ามาขนาดนี้แล้วอิหร่านรอดหรือว่าสหรัฐอเมริกาไม่โจมตี ก็เป็นเพราะว่าอายาโตลเลาะห์เข้ามาคุยกับสหรัฐอเมริกายอมนะ แต่ว่ามีการคุยกันหลังบ้านอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหมหรือว่าสหรัฐอเมริกาต้องตุ๊บตับนิดหน่อย แล้วอิหร่านถึงจะยอม <laughs> อันนี้ต้องรอดูต่อไปนะ แต่ว่าน่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงกระชับเข้ามาแล้วสหรัฐอเมริกากระชับพื้นที่เข้ามาแล้วก็ส่งยุทโธปกรณ์มาเพียบพร้อมหมดแล้วลองดูว่าอิหร่านจะรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับปากของอายาโตลเลาะห์เองต้องรอดูต่อไปนะครับผม แต่ถ้าเราคิดอีกมุมนะครับการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอุตส่าห์ส่ง เอฟ สิบห้า Eagle ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอังกฤษมันก็ต้องมีเหตุผลนะเหตุผลเดียวที่สหรัฐอเมริกาส่ง เอฟ สิบห้า Eagle มาก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอิหร่านได้รับ su สามสิบห้า จากรัสเซียแล้วก่อนหน้านี้นะอิหร่านพยายามขอ su สามสิบห้า จากรัสเซียแล้วก็มีข่าวว่าอิหร่านส่งนักบินไปบิน su สามสิบห้า ที่รัสเซียแล้วแลกกับโดรนนะในการดีลกันในครั้งก่อนนั้นแต่ว่ายังไม่มีข่าวว่า อิหร่านได้รับ su สามสิบห้า แต่การที่สหรัฐอเมริกาส่ง f สิบห้า มาอาจจะเป็นเพราะว่าอิหร่านมี su สามสิบห้า แล้วก็เป็นไปได้ก็ต้องส่ง f สิบห้า Eagle ที่ทำขึ้นมาเพื่อปราบเครื่องบินแฟรงเกอร์ของรัสเซียโดยเฉพาะเนี่ยเอามาทุบก็เป็นไปได้นะอันนี้แอดมิน ตั้งข้อสังเกตไว้ เพราะไม่มีเหตุผลที่สหรัฐอเมริกาจะเอา เอฟ สิบห้า มาจากอังกฤษใช่ปะล่ะเพราะว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ไงไม่ได้เป็นเครื่องบินโจมตี เหตุผลเดียวที่จะเอามาอาจจะเป็นเพราะว่าเอามาปราบ su สามสิบห้า ของอิหร่านก็เป็นไปได้ศึกในครั้งนี้ถ้าสหรัฐอเมริกาทุบจริงอ่ะเราอาจจะได้เห็น su สามสิบห้า บินขึ้นไปปะทะกับ F สิบห้า Eagle ของสหรัฐอเมริกาก็เป็นไปได้ ก็ต้องรอดูนะว่า F สิบห้า Eagle จะยังรักษาสถิติของตัวเอง ที่บอกว่าเป็นเครื่องบินไร้พ่ายได้หรือไม่ ถ้าเจอกับ su 35 อันนี้แค่ลุ้นเท่านั้นนะ มีลุ้นแค่มีลุ้นก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ